เลาะนายามแรงต่อ คลิปนี้เห็นนะค่อยในจักหน่อยค่อยก็ออกจากยักออกกองเลยเนาะเฮ้ย <laughs> ส่วนใหญ่นะค่อยไปถ่ายแต่ผู้อื่น ถ่ายแต่วิวอะไรทำไม ค่อยละบ่ได้ออกกองจักยามื้อนี้ให้ออกกองแหน่เนาะ เห็นว่าผู้ให้ก็ยักออกกองอยู่ก่อ ไอ้ผู้หูพางหายขี้ตะเลบอกคือเขา มาถึงเฮาถึงฮ้อนบัดยามเห็นตัวอาย เมื่อได้เรียนง่ายแจงแง่งเงาให้คิดทำแน่เด้อ คิดฮอดนาอายใส่สูบ ผู้บ่งามว้าว ให้นี่ปู่กัดดิพี่น้อง อืม มาเป็นว่ายอมมาแยมที่ให้นี่นะ <laughs> โอ้ยสิได้เขาขาได้บุ สิกุมขาเกี่ยววันนี้นะ อืม ได้ซ้ำได้ก่อซ้ำนั้นละ หันนะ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  อืม น้ำต้นลงให้ล้างตามตาม บรรยากาศบ้านอยู่หน้าพี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดแอบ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  ปลูกปาล์มหิมฮอนให้นาตอนแรกว่าสิปลูกเอาวิววะเนี่ย ปลูกไปปลูกมากะได้ค่ายอนอยู่ก็ละ นี่มันเป่งน้ำลงนี้ตาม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  ลงนี้ บ้านนากะอยู่ฟุ้น วิวดีก็บ้านนาเขานะ สวยงามพระรามแปด ได้นอนแต่กลางเวรไม่ได้นอนกลางคืนสักที ย่านผีหลอก <laughs> ย่านพี่มานอนนำ ไม่เก่าไม่เก่าเนี่ยมาสร้างนะจากไม้เหี่ยนผู้ได้แน่บุ ผสมปนเปกัน ไปซื้อเอาฮอนไม้มาเตอุดรพวะ อำเภอเอียงก็อำเภอเอียงก็อำเภอบ้านพื้พวะ อือ แล้วก็ไม้เหี่ยนเก่าอยู่จังหวัดเลยนี่ไล่ลังมารวมกันใช่นี่นะ โอ้ยจักเหี่ยนผู้ได้แน่ จักเหี่ยน มีเจ้าของบ่ <laughs> มาปนเปใส่นี้เบิดมาผสมลงนี้เบิด พุ่นนะ สวยงามพระรามแปดนะเหี่ยนผมนะ นี่ก็ ต้นมะยมนี่ปลูกให้นิยมชมชอบ แต่ว่ามันบังวิวบ้านไงผมว่าผมจะเอาออกอยู่เนี่ยบังวิวบ้าน โอ้บักลินไม้สิเป็นหน่วยแล้วเด้อลินไม้เตี้ยนะ บักลินฟ้านะ เห็นซอมันบ่นี้ ต้นมักยมงาม สวยงามพระรามแปดเดี๋ยวจะคลิปหน้าจะพาไปดูสวนหมากเงาะข้างในอยู่ข้างในพุ่นสิปลูกบักเงาะ ถ่าย ถ่ายเอาวิวเนี่ยจักหน่อยก่อน โอ้บักม่วง คนต้นเอ็นเตียนเด้อบักม่วง พุ่นนะ ให้เบิ่งหางพี่ก่อนให้เบิ่งหางพี่ก่อน หางพี่ก็มีน้ำก็มีห้องน้ำมาก่อนนี่นะ ว่า มีร่องน้ำตลอดนะนี่นะ หน้าผมนะไม่ใช่ธรรมดาของข่อยนะ พุ่นนะ ประตูเราเห็นสะพานไว้ให้ไต ว่า ไม้ไผ่ พวกนี้เขาขวดดิน ขวดดินไปท่มหน้าดินมันก็เลยบ่งามนี่นะปลูกอีหยังกับบ่งาม ปลูกได้แต่ไผ่เนี่ย พุ่นนะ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  สวยงามพระรามแปดก็จะมีร่องน้ำโจกโจกโจกทางนี้ เข้ากับเกื้อแหน่บอกเกื้อแหน่สนี่ละมันเข้าในเราเอาเข้าในเรามามามา มายอดกันยังวะ นี่ละได้กินไล่กินน้อยตามหัวมันดอก ก็เป็นดังนี้แหละ สวัสดีครับเมีย สวัสดีครับสวัสดีครับ